โอ้โห กระบองเพชรน้อยน่ารัก โอ้ แต่เท็ดต้องกินมัน และเจนมีกระบองเพชรต้นเล็กๆสิบต้น งานนี้คงยากกว่า เมเบลได้กระบองเพชรหนึ่งร้อยต้นมีหนามมากมายเธอจะกินมันหมดได้ยังไง แต่เราจะเริ่มกันที่เท็ด ก็ได้ ไปกัน ต้องลองโอ้ยหนามตาม กินมันไม่ได้แน่ๆแต่ฉันมีไอเดียแล้ว เป่าน้ำออกให้หมดดีกว่า สำเร็จ ต้องแบบนี้สิ ทีนี้ก็ลองได้ อาจจะกินได้ก็ได้นะ เออขมแล้วก็ไม่อร่อยเลย ไม่เคยกินอะไรที่แย่เท่านี้มาก่อน เกือบจะอ้วกแล้ว เท็ด reaction ของนายทำให้ฉันไม่สบายใจกว่าเดิม ถึงตาฉันแล้วด้วย ทำยังไงดีงั้นฉันจะเป่าน้ำออกให้เหมือนเท็ดทำ มันลอยอยู่ในอากาศ ต้องปัดออกไปค่อยยังชั่ว เอาล่ะ รวบรวมความกล้า ฉันจัดการได้ เป็นไงเป็นกัน แย่แย่แยงรสชาติก็แย่มาก ต้องรีบกินให้เร็วที่สุด และลืมไปซ้ำเหมือนฝันร้าย โอ้ฉันรู้สึกแย่ โอ้ยทำยังไงดีเจน เป็นอะไรหรือเปล่าอะตาเธอแล้วเมเบล ไม่ต้องร้องเธอมีตั้งร้อยต้น ฉันไม่อยากกินมันเลยอะฉันกลัว เริ่มตรงไหนเนี่ย ใช่แล้ว ต้องกำจัดหนามก่อน โดยใช้ไดร์เป่าผม อุ๊ย เป่าไปหมดเลย นี่ของเธอใช่ไหม เอาขึ้นไปเลย ขอให้อร่อยนะ นี่มันน่าขยะแขยงที่สุดเลย ฉันกินมันเข้าไปแล้ว รสชาติแย่มาก เฮ้ย อุ๊ย มีกระบองเพชรอยู่ข้างหลังเธอด้วย ไม่บอกเธอดีกว่า
Um.
โอ้โห ในครั้งนี้ มีกล่องซีเรียล ดูเหมือนกันหมดเลย แต่มีบางอย่างอยู่ข้างในแน่ๆ เมเบลเริ่มก่อน เธอได้กี่อัน เดี๋ยวได้รู้กัน อะไรอะแค่ฉันเองเหรอ ไม่อยากเชื่อเลยอะไม่อิ่มด้วยซ้ำ แต่เอาเถอะ มีแค่นี้ก็กินแค่นี้ อืม อร่อยจังเลย รสชาติสุดฟิน น่าเสียดายที่มันหมดแล้ว แย่จัง เท็ดถึงตานายแล้ว โอเค มาดูกันว่าฉันมีกี่อัน เปิดดู เทใส่ชาม โห ไม่มากเท่าไหร่อะแค่สิบชิ้นเอง แต่ก็ไม่เลว ทีนี้ฉันจะกินกับนม ใส่นมลงไปเยอะๆ สุดยอด มันเป็นอาหารเช้าที่สมบูรณ์แบบ ต้องแบบนี้สิ มาลองกัน อร่อยจัง โอ้ เจ๋ง ซีเรียลเรียงเป็นรูปหน้ายิ้มอะตลกจัง แบบนี้สิยิ่งน่ากิน อยากกินอีก อีกช้อน อีกช้อน และสุดท้าย ดื่มนมให้หมด ฉันชอบซีเรียลมากๆ เจ๋ง เจน ถึงตาเธอแล้ว ได้เลย มาดูกันว่าฉันมีกี่อัน ดูเหมือนว่าโชคเข้าข้างฉันแล้ว ใช่ ฉันต้องการชามใหญ่ๆ หม้อแบบนี้แหละใช่เลย เทซีเรียลลงไป มีเยอะมาก ดูเหมือนจะมีมากเกินไป ขนาดหม้อยังแทบไม่พอแน่ เมื่อไหร่จะหมดอ้าวเยี่ยมเลย ทีนี้ก็เหลือแค่เทนมเท่านั้น แต่ฉันมีนมสำรองไว้หนึ่งร้อยลิตรแน่ โอ้ ฉันไม่ได้คำนวณว่ามันจะหกใส่เราอะ น่ารักจัง ป๊อปคอร์นถังเล็กๆเหมือนตุ๊กตา เท็ดได้รับมัน และเมเบลได้ถังเม็ดป๊อปคอร์นใหญ่กว่าสิบเท่า ไม่เลว ส่วนเจนมีเม็ดป๊อปคอร์นหนึ่งร้อยเท่า เจ๋งเลย สุดยอด เท็ดไม่ต้องเศร้าไป มาเริ่มจากนายก่อน ก็ได้ไปกันเถอะ มีแค่เม็ดเดียวเอง ต้องมองผ่านแว่นขยายด้วย โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว สวยจัง แต่ทำไมมีกลิ่นไม่ไหม้อะโอ้ย มันกลายเป็นป๊อปคอร์นแล้วแต่เมื่อกี้เจ็บมากเลย ทีนี้จะได้กินสักที เจ๋ง นี่อร่อยจริงๆอะผมชอบ เท็ดในเมื่อนายกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตาฉัน ขอคิดก่อนนะ ว่าจะทำป๊อปคอร์นยังไงทั้งหมดพร้อมกันเนี่ยนึกออกแล้ว เทเม็ดข้าวโพดใส่ในหม้อลึก แต่ฉันอยากกินป๊อปคอร์นหวานๆนะ ใช่แล้ว มาใส่ลูกกวาดสกิทเทิลส์กันเถอะ สุดยอด ปิดฝา และก็เปิดเตา โอ้ได้ยินไหม ป๊อปคอร์นกำลังเริ่มสุกแล้ว มาคลุกเคล้ากัน เจ๋ง ดูสิ เริ่มมีสีสันแล้ว สุดยอดไปเลยมันต้องอร่อยมากแน่ๆ นี่มันน่าทึ่งมาก เทใส่ถัง โอ้โห ป๊อปคอร์นของเธอออกมาเป็นสีรุ้ง ฉันอยากกินนะ ต้องทำยังไงดีทำให้เมเบลกลัวดีกว่า เธอจะได้หนีไปฉันหิวฉันหิว ได้ผล ฉันรู้ว่ายายนี่ขี้กลัว ทีนี้ฉันสามารถกินป๊อปคอร์นของเธอได้แล้วโหอร่อยจังเลย สุดยอด นายทำให้ฉันกลัวทำไมอะ ป๊อปคอร์นของฉันอยู่ไหน กินหมดแล้วอ่ะไม่ยุติธรรมเลย เมื่อกี้อร่อยมาก แล้วฉันทำป๊อปคอร์นยังไงดีนะ อ๋อใช่แล้ว ไอเดีย มือไอรอนแมนอันทรงพลัง มันต้องทำได้แน่ๆ มาอุ่นเม็ดป๊อปคอร์นกันเถอะ ทรงพลังจริงๆ และครั้งนี้มีขนมแบบไหนเนอะ โอ้บะหมี่หล่นมาจากฟ้ามันเป็นสีรุ้ง แล้วบะหมี่ของฉันล่ะ โอ้พุ่งมาแล้วโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะไม่จริงนะมันคือบะหมี่รสเผ็ดไหม บะหมี่ของฉันอยู่ไหนอะฉันหิวแล้ว มาเร็วๆโอ้โหเจ๋งฉันได้กินบะหมี่รสฮับบ้าบับบ้ามันต้องอร่อยมากแน่นอน ทำไมว่าอะไรฉันเริ่มก่อนนะสุดยอด มาลองกันเถอะฉันต้องการตะเกียบ คีบเส้นขึ้นมา การกินด้วยตะเกียบเป็นเรื่องที่ยากจัง ฮะแต่ฉันทำได้ เส้นบะหมี่อร่อยมากๆแต่ฉันไม่ต้องการตะเกียบแล้ว ฉันจะกินด้วยมือไปเลย ง่ายกว่าและเร็วกว่า หมดแล้ว เรียบร้อย โอ้ยมือฉันกลายเป็นสีต่างๆอะตลกจัง ตอนนี้ถึงตามเมเบลแล้วเธอทำได้เร็วเข้า ไม่นะ นี่มันเผ็ดมากฉันเกลียดของกินรสเผ็ดอะแต่ว่าต้องกินมันอยู่ดี เอาล่ะคีบขึ้นมา โอ้ยเผ็ดจังเลย มีเพียงนมที่ช่วยได้เท่านั้น ฉันเจอวิธีกินแล้ว กินบะหมี่และดื่มนมตาม แบบนี้ไฟจะได้ไม่ลุกแน่นอน เจ๋ง เมเบลเธอทำได้เธอแข็งแกร่งจริงๆทีนี้เหลือแค่เจนเท่านั้น ได้เลยมาลองกันเถอะ ฉันไม่เคยกินบะหมี่แบบนี้มาก่อน วิเศษไปเลย มันคือหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า
Mm.
งั้นก็ต้องเป่าลูกโป่งได้มาลองกัน ออกมาเจ๋งอะ ฉันอยากลองอีกครั้งหนึ่ง มากกว่าเดิม ใช่แล้ว โอ๊ย
Mm.
เกิดอะไรขึ้น มันหกใส่ฉันนะโอ้ไม่ ตลกเป็นบ้าเลยเจนเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเธอเท่านั้นแหละ ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย